ผักบุ้งก็งามดูค่ะ
นี่ผักบุ้งที่เก็บมานะคะ เดี๋ยวจะล้าง แล้วเราก็มาทำใส่ผักบุ้งลงไปค่ะ อุ้ยเต็มนี่ก็จะใส่ลงไป นี่ แกงเทโพผักบุ้งจีนนี่แกงเทโพ ตอนเช้าก็ได้ทานกับข้าว
ดูพริกความดกค่ะ โอ้โห
เข้าสวนกันอีกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเก็บผักบุ้งกันเนาะ โหระพาก็เก็บไปกิน เกือบหลายรอบแล้วนะคะเนี่ยยิ่งตัดก็ยิ่งแตกเนาะ
ผักบุ้งก็งามดูค่ะ โอ้ย มี 2-3 แปลงแล้วนะ ดู <laughs> เดี๋ยวรดน้ำก่อน
ผักบุ้งที่เก็บมานะคะ เดี๋ยวเรามาทำแกงเทโพกันนะคะ เดี๋ยวขอล้างก่อนเนาะ เก็บผักบุ้งมาแล้วนะคะ ตอนนี้มืดแล้วข้างนอกน่ะ ค่ำเร็วนะคะ ตอนนี้2 ทุ่มจะ3 ทุ่มแล้วแหละ เดี๋ยวพอล้างแล้วนะคะ จะ บิดผักบุ้งให้มันแบบนั่นสักนิดนึงให้มัน อย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็จะหั่น คือให้มันแบบ ยุบยวบ มันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อ มันจะได้แบบ อร่อยอร่อยมาหั่น บุ้งนะคะ ใช้ผักบุ้งจีนนี่แหละ <laughs> เรามีอย่างนี้ก็ใช้แบบนี้ เคี่ยวกะทิให้แตกมันนะคะ แล้วก็จะใส่พริกแกงนี่ พริกแกงแดง <laughs> ใส่ลงไป2 ช้อนโต๊ะเลย ใส่พริกแกงลงไป หมูสามชั้นนะคะ ใส่ลงไป ใส่ผักบุ้งลงไปค่ะ อุ้ยเต็มเป็นเปลือกนะคะ เพราะว่าหนึ่งมีในตู้แช่แข็งเนาะ เปลือกมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกลงไป โรยลงไป ปุดๆแล้วนะคะ ทุกอย่างก็ผักบุ้งก็ยุบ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 เดี๋ยวนี้จะปิดไฟ จะใส่มะนาว อันนี้เป็นซิโทรนนะคะ ซิโทรนเนาะของที่มีในเยอรมันเนาะค่ะ เพราะว่าหนิงไม่มี มะกรูดแบบเป็นผลนะ ก็จะใส่น้ำของซิโทรนนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ก็จะใส่ลงไป บีบลงไป อันนี้คือปิดไฟแล้วนะคะ นี่ แกงเทโพผักบุ้งจีนโอ้โหควันขโมงชงเชงโอ้มันน่ากินมาก ผักบุ้งเหมือนกันนะคะ ใช้แทนกันได้3ชั้นค่ะ ขอชิมหน่อยแล้วกันนะคะ ค่ำละ อุ้ย พริกแกงแดงนะคะกระปุกนี้แบบแดงมาก เปรี้ยวใช้ได้ แต่มันต้องมีมะขามเปียกเนาะอย่างเงี้ยหามะขามเปียกนิ้งไม่เห็น ก็เลยอย่างเงี้ยมันก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ ทดแทนกัน บีบมะนาวไป1ลูกนะคะ มะนาวเหลืองเนาะซีโทรน นี่เขาเรียกว่าซีโทรน โอ้ห่อนแท้ ลวกปาก เฮ้ยผักบุ้งจีนก็ใช้ได้นะเลือกก้านที่แบบใหญ่ๆทดแทนกันได้โทน เอาฮ้อน มันฮ้อนแน่เนี่ย ครับ มันใช่นะ แซ่บ มะนาวเหลืองก็ใช้แทนได้ แต่พอดีมีผิวมะกรูดใส่ลงไป ใส่น้ำตาลไป1ช้อน น้ำตาลทรายแดง1ช้อนเนาะ อร่อยจังเลย นี่แกงเทโพ ตอนเช้าก็ได้ทานกับข้าวนะคะ หอมมากๆเลย หิวจนลืมค่ะ ดูจนกินตำถั่วหมดอันนี้หมูทอดนะคะอย่างนี้หมูทอดกระเทียม โอ้ยอิ่มแล้วจะรีบไปทำงานในสวนต่อ
เข้าสวนมาเก็บผักต่อ โอ้ยโหระพา ดู อยากกินแกงเขียวหวานยังไงดูพริก มะเขือเทศช้านะคะเสียดายจังเลยเพาะช้าดูเพิ่งติดลูกนะก็มีมะเขือเทศในกระถางอีกนะ ซื้อมาเป็นมะเขือเทศแบบเป็นพุ่มนะในกระถางด้านโตโต ยืดออกยืดออกมันไม่ใช่แล้วเนี่ย มันไม่ใช่บุชโทมัสแล้วนี่ ตะไคร้โอ้ยแต่กอดีตอนนี้ เป็น พุ่มจากหัวเดียว เดี๋ยวหน้าหนาวนะคะ ก็จะแบ่งแล้วก็ตัดเอาใบออกนะคะ ตัดส่วนใบออกแล้วก็ใส่กระถาง เอาไปเก็บไว้ในบ้านนะคะแล้วบางส่วนก็แช่แข็งไว้ได้นะ โอ้ได้หลายกอนะ โอ้ยน่ากินมาก สดๆจากสวนค่ะ ลูกใหญ่ๆเลย ดูเป็นพุ่มเป็นพวง โอ้ยเป็นพวงเลยเนี่ยจ้ะ เป็นพวงเลย นี่ดู โอ้ย ลูกเล็กๆก็เยอะเลยนะคะเนี่ย เก็บ อ๋อ Was ist los? มะเขือเทศตรงนู้น ได้หนึ่งกระบวยตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ ดูใบไม้เริ่มร่วงแล้วนะ นี่ก็มีมะเขือเทศแดงๆนะคะ เราก็มาเก็บเพิ่ม นี่ก็มีที่แบบเป็นกระถางพลาสติกวางตรงรากนะคะ เวลารดน้ำก็รดตรงนี้เลย ไม่ต้องคือรดให้เต็มก็พอแล้วนะคะ มันจะได้แบบง่ายต่อการให้ปุ๋ยด้วย นี่มะเขือเทศเชอรี่ อร่อยค่ะ ถั่วบางอันอยู่สูงมากเลย เก็บไม่ถึง เอาบันไดมาเก็บถั่ว โอ้โห ที่รักจ้า เมียเก็บบ่ถึง มันสูงจ้า เก็บบ่ฮอด ถั่วมันอยู่สูงนะ เก็บไป โอ้โห กินกับขนมจีน นี่เก็บถั่ว ลูกแพร มะเขือเทศอีกแล้วค่ะ โอ้ย เยอะทุก เดี๋ยวไปเก็บสะระแหน่นิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเย็นอีกแล้ว 2 ทุ่มอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้มันก็จะมืดเร็วนะคะ ก็2 ทุ่มกว่าๆเนี่ย ไม่ถึงครึ่งก็มืดแล้วนะคะ มันก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วแหละนะคะ บรรยากาศเนี่ยถือว่าวันที่ 1เนี่ยก็คือแบบรู้สึกมันเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะ แต่ว่าถ้าเอาเข้าแบบฤดูใบไม้ร่วงจริงๆก็วันที่ 21 กันยายนนะคะ ตอนนี้มันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วดูไอ้ต้นหลังหนิงเนี่ย นี่หนิงจะให้ดู เนี่ย ไอ้ต้นกลาสต้นในเนี่ยนะคะ ในช่างชอบมาก ถ้าเป็นดอกเมื่อไหร่นะคะ นั่นก็คือแบบเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้ว เนี่ยมันส่งสัญญาณแบบนี้ตลอดทุกปีเลยนะคะ ว่าแบบถ้าไอ้ตัวเนี้ยเป็นดอกนะ ในร้านก็ขายนะคะเนี่ย กี่ยูโรนะ 6-7 ยูโรอ่ะ ไอเฉพาะดอกเนี่ยนะคะเขาไปประดับเนาะประดับสวนนะคะไม่ใช่ประดับบ้านเขาไปตั้งเป็น Deko นะคะประดับบ้านแบบเนี่ย ถ้าทุกๆปีนะคะมันก็จะเป็นดอกแบบนี้เลยนะในช่วงเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ยังไงเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเนื้อลินลี่นี่ช่วงนี้ตัว Igel นะคะตัวเม่นก็จะคลอดลูกไอตัวเล็กก็จะออกมาแล้วพอเข้าสู่ฤดูหนาว พวกสัตว์เหล่านี้ก็จะไปอยู่ ในที่นอนของเขานะคะตลอดช่วงหน้าหนาวช่วงนี้เขาจะตุนอาหารในส่วนหนึ่งก็จะมีตัว Igel นะคะตัวเม่นเยอะเลยออกมากินอาหารนะคะยังไงเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายกับลินลี่ค่ะมีความสุขมากๆรักษาสุขภาพนะคะบ๊ายบายค่ะ
กินอาหารนั้น <laughs> หิวแล้วจี้เนี่ยน้ำก็มี อาหารเม็ด